สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับคืนนี้ผมจะมาคำนวณ สูตรสองตัวล่างตรงให้ชมกันนะครับ แต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ หากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทยห้าหก โชคดีครับต่อไปเรามาเริ่มคำนวณกัน ดูนะครับ เมื่อที่แล้วเราจะพ่อหลักสิบเนาะหลักหน่วยหลุดไปสำหรับ เด่น ล่างตรงนะครับ เรียกมาสองตัวรองนั่นเองครับ ให้ได้สูตรเด่นรองเนาะ ทีมล่างใช้แปดสูตรเด่นสูตรและเด่นรองที่แล้วมันมาหลุดหนึ่งสูตรมาเด่นรองนั่นเองนะครับถ้ามันหลุด นั่นเอง ในล่าง ในล่างหลุดสองหรือสามสูตรนี่แหละนะครับ ไม่สามัคคีกันเนาะ ถ้าสูตรเข้ามาสามัคคีกันจึงจะได้ตัวนะครับ ที่มาของตัวเลขสูตร A นะครับ A หนึ่งก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก แปด เก้างวดที่แล้วก็เข้า สองนะครับวันนี้ได้หนึ่ง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า แล้ว A สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง งวดที่แล้วก็เข้าสองนะครับสองหกสิบ สี่ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง เองนะครับ A สามก็งวดที่แล้วเข้าสองวันนี้ได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้า A สี่เนาะเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้านั่นเองนะครับ สูตรเองงวดที่แล้วเข้าทั้งสูตรที่หนึ่ง ที่สามที่สี่แล้ว A หนึ่ง A สอง A หนึ่ง A สาม A สี่ A สองลบไปเนาะ งวดที่แล้วมาสอง สอง สองทั้งสามสูตรนะครับ สูตร D สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้าเนาะ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด เก้านี่เองงวดที่แล้วมาสองนะครับ สูตร D สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองที่แล้วมาสองนั่นเองนะครับ แม่สุดอยู่ด้านบน D สองและ D สามนั่นเองนะครับเขียนผิดเนาะ D สองและ D สาม นี่เป็น D สี่ D สองและ D สามนะครับ D สี่กับ D หนึ่งกับ D สี่ลบไปแล้วนั่นเองนะครับ สูตรไปเป็นสูตร E นะครับ E หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด เก้า ศูนย์ E หนึ่ง สอง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์จะเรียกมาสองหลักสิบล่างนะครับ นี่นะครับ และ E สอง เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด งวดที่แล้วติดเลขสองนะครับ E สามพักงานนะครับหลุดเรียกไม่ติดสองเองกินแปดตัวแล้วยังหลุดก็จะขีดแบบนี้เนาะ พักงานไป นั่นเองนะครับ และสูตร E สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ หก เจ็ด แปด ศูนย์งวดที่แล้วมาติดเลขสองยืนแปดตัวติดเลขสองนั่นเองนะครับ ถ้าแปดตัวจะหลุดจะขีดแบบนี้นะ นั่นเองนะครับ กลุ่มนี้กลุ่มคือกลุ่มเลขที่เข้ามาในงวดที่แล้วทั้งหมดนะครับแต่เดินหน้าไม่รู้ว่าเขาจะมาหรือเปล่าเอง ถ้าเขาสามารถคีกันมาจึงจะได้ตัวนั่นเองนะครับนี่คือกลุ่ม สิบล่างนะครับ ต่อไปเรามาดูกลุ่ม หน่วยล่างที่เขาเดินมาในงวดที่แล้วนะเขาจะสามัคคีกันมาหรือเปล่านี่นะครับ หมวดนี้เขาสามัคคีกันมาถึงจะได้ตัวนะ นะครับ หน่วยล่าง A ก็คือสาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งที่แล้วก็มาศูนย์หลักหน่วยล่างนั่นเองนะครับ แล้วก็มาศูนย์หลักหน่วยล่างเอง แม่สูตรอยู่ด้านบนนั่นเองเหลืออยู่สูตรเดียวลบไปแล้วสามสูตร แล้วสูตรที่ ไม่นำไม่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 ได้นำมาใช้ก็ลบไปแล้วเนาะ ก็สูตรที่สูตร C สอง C หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเนาะ C หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าแล้วก็มาศูนย์ สูตร C สองก็จะเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม หกแล้วก็ได้เลขศูนย์หลักหน่วยล่างนั่นเองนะครับ สอง สี่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านั่นเองที่มาของตัวเลขและสูตร แล้วก็ D นะ D หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า หนึ่งถ้าได้ก็ได้ศูนย์นะครับ D D สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ครับงวดที่แล้วก็ได้ศูนย์นะครับ D สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดงวดที่แล้วก็ได้หลักเข้าหลักหน่วยศูนย์นะครับหลักหน่วยล่างศูนย์นั่นเองนะครับ ไปเป็นสูตร E นะครับสูตร E สูตร E หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่งแล้วเข้าเลขศูนย์หลักหน่วยล่างนะครับ E สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ งวดที่แล้วมากศูนย์เนาะวันนี้ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า ไหนล่ะ D อ๋อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้านั่นเองนะครับ D สอง E E สอง แล้ว E สามก็คือแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ หก งวดที่แล้วแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ หกมันกันนกที่แล้วเข้าเลขศูนย์นะยืนแปดตัวนะครับ ถ้าถ้าแปดตัวยังหลุดถึงจะขีดแบบนี้นะ อี สี่ พักงานนะครับแปด ปรับแปดตัวแล้วยังหลุดนี่ก็ ขีดแบบนี้นั่นเองพักงานนะครับ พักงานไว้ นี่ก็แม่สู E นะครับ ใช้จนถึงแปดตัวนะครับแปดตัวยังหลุดขีดไว้อย่างนี้หลุดไม่สวยก็ยกเลิกใช้งานได้นะครับ ใช้งานสามสูตรนี้สูตรนี้พักงานนั่นเองครับ ที่มาของตัวเลขก็ มามีตามนี้นะครับ ถ้าสามัคคีกันมาถ้าสามัคคีกันมาจึงจะได้ตัวนะครับ จับชนเด่นสุดเนาะ แปดสูตรสิบล่างไม่มีชนไหนไม่มีชนสูตรไหนที่ชนถึง แปดเลยนะครับมีแค่เจ็ดตัวนะครับมีหนึ่ง หนึ่งมีหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด สองมีหนึ่ง หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดสองมีเจ็ดตัวสี่มีเจ็ดตัวเนาะ สี่มีหนึ่งสองสามสี่ห้าไอ ห้าหกเจ็ดสี่มีเจ็ดตัวหกมีเจ็ดตัว หกมีหนึ่งสอง สามสี่ ห้าหกเจ็ด เจ็ดมีเจ็ดตัวเจ็ดมี หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด เก้ามีเจ็ดตัวมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดนั่นเองนะครับ อันนี้คือ เป็นตัวเด่น เด่นรองนะครับก็เป็นเด่นสุดเลยเพราะว่าเด่นสุดไม่มีก็เด่นรองเป็นเด่นสุดเลยนะครับ ก็ไม่เอารองจากนี้อีกนั่นเองครับ แล้วก็ หน่วยล่างที่ยืน เก้าสูตรได้มีกี่ตัว มีห้ากับ หกเนาะ ห้าหก หนึ่งสอง สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าห้าหกมาเก้าสูตรนั่นเองนะครับ ก็จะให้เป็นตัวเด่นสุด เราเด่นรองด้วยการพลาดถ้าเขาหลุดหนึ่งสูตรใดสูตรหนึ่งนั่นเอง มาแปดสูตรเอาแปดสูตรก็คือ สี่เจ็ดเก้านะครับ สี่ก็มีหนึ่งสอง สามสี่ห้าหก เจ็ดแปดสูตรเก้าจะมีหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดนั่นเองจะเป็นตัวรองนะครับ ก็ใช้หลักสิบล่างเนาะ สิบล่างก็จะมี ที่น่าจะมาก็คือหนึ่ง สอง สี่ หก เจ็ด เก้านะครับ หลักหน่วยที่น่าจะมาก็จะเป็น สี่ห้า หก เจ็ด เก้านะครับ จับคู่ได้ตามนี้นะครับ เน้น ตรงนั่นเองนะครับ จับคู่เน้นตรงก็จะได้ตามนี้ และก็กรรมการตัดสิน สี่สูตรนี้คือเปรียบเสมือนกรรมการเลยทีเดียวนะครับเด่นล่างสามสูตรแล้วก็เด่นแต้มล่างอีกหนึ่งสูตรเปรียบเสมือนกรรมการตัดสิน ในกลุ่มนี้เลยนะครับ เด่นล่างที่ติดสี่หกแปดเก้าศูนย์นะครับ สี่ หกแปดเก้าศูนย์ สี่ หกแปดเก้าศูนย์ สี่หกแปดเก้าศูนย์จุดไว้ก่อนนะครับสี่หกแปดเก้าศูนย์ สี่หกแปดเก้าศูนย์ สี่หกแปดเก้าศูนย์ สี่หกแปดเก้า ศูนย์สี่หกแปดเก้าศูนย์ และ ในล่างชุดไหนที่ติดสี่ห้าเจ็ดแปดศูนย์ สี่ห้าเจ็ดแปดศูนย์สี่ห้าเจ็ดแปดศูนย์สี่ห้าเจ็ดแปดศูนย์ สี่ห้าเจ็ดแปดศูนย์ สี่ห้าเจ็ดแปดศูนย์ สี่ ห้าเจ็ดแปดศูนย์ สี่ห้าเจ็ดแปดศูนย์ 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 และ ในล่างชุดไหนที่ติดเจ็ดสองเจ็ดแปดศูนย์สองสาม จุดไว้เนาะเจ็ดแปดศูนย์สองสาม เจ็ดแปดศูนย์สองสาม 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 เจ็ดแปดศูนย์สองสามก็จุดไว้ดังนี้นะครับ และ ของตัวล่างชุดไหนที่ติด ที่บวกกันแล้วได้แต้มลงท้ายด้วยศูนย์หนึ่งหกเจ็ดเก้า เนาะจุดไว้เนาะ ศูนย์หนึ่งหกเจ็ดเก้าหก ศูนย์หนึ่งหกเจ็ดเก้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่งหกเจ็ดเก้าหกศูนย์หนึ่งหกเจ็ดเก้าเก้าศูนย์หกเจ็ดเก้าหนึ่งศูนย์หกเจ็ดเก้าศูนย์หกเจ็ดเก้าเจ็ด ศูนย์หกเจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหกเจ็ดเก้า ศูนย์หกเจ็ดเก้าเก้าศูนย์หกเจ็ดเก้าหนึ่ง ศูนย์หกเจ็ดเก้า หก ศูนย์หนึ่งหกเจ็ดเก้าโอ้ยศูนย์นี่หนึ่งศูนย์หนึ่งหกเจ็ดเก้าหก ศูนย์หกเจ็ดเก้าแปดไม่ได้เนาะ ชุดเด่นสี่ชนสี่สูตรก็จะอยู่ในวงกลมสีแดงนะครับ วงกลมสีชมพูนั่นเองครับ เดี๋ยวลองสามจุดดิ ลองสามจุด สามสูตรชนสามสูตร นะครับ เฮ้ยอันนี้มันสี่สูตรด้วยเนาะ เจ็ดหกมันสี่สูตรด้วยเนี่ย โอ้ยสามสามสูตรเลย เพราะว่ามันมีแต้มสามใช่ละ สามสูตรถูกแล้วตัวรองเนาะ ก็จะเป็นตัวรองนะครับ สามสูตรสามสูตร สามสูตร สูตรมันเหมือนเหมือนจะกลับกันให้เลยเนาะ นี่เนาะ จะกลับกันให้เลย อันนี้จะเป็นเด่นรองนะครับเด่นรองจะเป็นสีเหลืองเนาะ สี่ห้า เด่นรองสีเหลือง นั่นเองนะครับ หกเจ็ดเหมือนจะกลับไปเจ็ดหกด้วยเนาะ ตัวนี้มันเน้นตรงนะครับ ลองสีเหลือง แล้วก็ เด่นสุดสำหรับ อี พี นี้ก็จะเป็นสีชมพูนะครับ อี พี สรุปมันจะเป็นสีส้มเนาะตัดสินอีกหนึ่งครั้งจะเป็นสีส้มนะ อันนี้เด่นสุดสำหรับแต่ละคลิปคือ ชุด ในวงกลมสีชมพูนะครับ เป็นเด่นเด่นสุดของแต่ละ อี พี นั่นเองแต่ละคลิป ก็จะเป็น ในวงกลมสีชมพู เด่นรองสีเหลือง คลิปสรุปจะเป็นเด่นสุดที่น่าจะมาเป็นสีส้มนะครับ คลิปนี้ก็เป็น อี พี ที่สิบแล้วนะครับใครไม่ทันคลิปไหนนะให้กดที่ชื่อช่อง สูตรหวยไทยห้าหกแล้วก็กดคำว่าวิดีโออีกหนึ่งครั้งก็จะเห็นคลิปทั้งหมดไม่ตกข่าวนะครับ มีหลายสูตรให้เลือกใช้ชมกันนะครับชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้นชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอให้สมาชิกท่านผู้ชมทุกท่าน จงโชคดีครับ